สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ บรรยากาศทางนอกค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มกว่า จินตนาก็จะลงแนวทางลาวพัฒนาค่ะ เป็นลาวพัฒนาของวันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะคุณผู้ชม บรรยากาศเงียบๆ ค่ะคุณผู้ชม หน้าบ้านนะคะ ยังไม่ได้เก็บรถค่ะ ถ้าเก็บก็เก็บขึ้นมาไว้บนนี้ค่ะคุณผู้ชม พื้นที่เก็บรถมีแค่นี้นะคะ จินตนาก็จะเอาขึ้นมาจอดเทิงนี้นะคะ แต่ว่ามันก็ดึกแล้ว บ้านอื่นเขาหลับกันหมดแล้วค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็ยังลงแนวทางอยู่เนาะค่ะ ยังบ่ทันได้นอนค่ะ ค่ะ บรรยากาศตอนนี้เงียบมากค่ะคุณผู้ชม ค่ะ จินตนาก็ยังบ่ได้นอนเนาะค่ะเนาะ ก็ยังจะลงแนวทางเสร็จแล้วก็จะห่อข้าวต้มมัดไปนำค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามื้ออื่นต้องเดินทางแต่เช้า จะไปอำเภอพังโคนค่ะคุณผู้ชม ยูทูบไปให้หลานเฮ็ดให้ค่ะ เพราะว่าหลานอยู่พุ้นเนาะ เพราะว่าบ่เปิดสร้างรายได้แล้ว มันบ่เปิดให้เข้าไหมคะคุณผู้ชม เราไม่ได้ยืนยันตัวตนให้สำเร็จเนาะ มันก็เลยทำยากค่ะ ตอนนี้มีปัญหาอยู่ จินตนาบ่กล้าเฮ็ดเองเนาะค่ะ ย้านมันผิด ก็ช่วยให้มีคนช่วยดูค่ะ จินตนาก็เลยจะไปเนาะค่ะเนาะ จริงๆ แล้วว่าจะไปหาบ่าวแหลม แต่ทีนี้แกคงไม่ว่างค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็เลยไม่ไปค่ะ นะ ก็จะไปหาหลานเนาะค่ะ เลื่อยไปอีกค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชม เดินทางคนเดียว ไปกับรถคู่ใจคันนี้ล่ะค่ะ ทุกข์ยากลำบากก็ไปนำรถคันนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม เพราะว่า ขอให้พาไปดีมาดีก็พอเนาะค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาก็ออกดูดูค่ะคุณผู้ชม กับรถคันนี้ออกบ่อยมากเลยเนี่ยค่ะ ยังไม่เป็นชื่อของตัวเองบ่ ก็เลยยังบ่ทันได้มีโชคเนาะค่ะ ถ้าเป็นชื่อของตัวเองก็คือจะโชคจะหมานอยู่ อันนี้ยังเป็นชื่อเพิ่นอยู่เนาะค่ะ ก็เลยบ่หมาน ออกบ่อยมากค่ะคุณผู้ชม 824 ก็ยังมาออกไอ้เลขท้ายสามตัวเนาะค่ะ เลขท้ายสามตัวของสลากกินแบ่งของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ อันที่จินตนาซื้อมันบ่ออกจักเทื่อค่ะคุณผู้ชม แต่ยังไงก็ช่างเถอะ เพราะว่าขอให้ขี่เราขับขี่เราปลอดภัยก็พอค่ะ นะคะคุณผู้ชม นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยจินตนาก็จะเก็บขึ้นเทิงบ้านค่ะ ก่อนจะลงแนวทางค่ะคุณผู้ชม บ่ฮู้สิไปไสเนาะค่ะ วนๆ เวียนๆ อยู่แถวๆ หน้าบ้านนี่แหละค่ะ ทางมันแคบค่ะคุณผู้ชม ถนนมันแคบ จอดรถก็ระมัดระวัง มีแค่นี้ค่ะ หม่องจอดรถ เราก็จะเอาขึ้นเก็บเทิงนี้นะคะ ตรงนี้ก็มีประมาณ 2 เมตร ไม่ถึงครึ่งนะคะ ประมาณ 2 เมตร 2 เมตร ประมาณ 2 เมตรครึ่งค่ะคุณผู้ชม ก็จอดรถได้คันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจินตนาจะเอารถขึ้นมาจอดแล้วก็ลงแนวทางคุณผู้ชมนำเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งแนวทางค่ะคุณผู้ชม สามเซียนด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจังค่อยว่ากันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะ ลาวพัฒนาเซียนอุดรค่ะ คุณผู้ชม เริ่มต้นจากเซียนอุดรเลยเนาะ เพราะว่ามีสามเซียนด้วยกันก็คือ มีเซียนอุดร มีของคนสารคามค่ะ คุณผู้ชม เป็นพระเอกให้เนาะค่ะเนาะ มีเป็นพระเอก มีพระรองด้วยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ กับของอาจารย์ต้อยด้วย เซียนอุดรอาจารย์ต้อยรวมกันกับของคนสารคามค่ะ ปะทะกันเลยเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ของเซียนอุดร เซียนไม่ดังก็ปังทุกงวดเหมือนกันค่ะ คุณผู้ชม รัฐบาลไทยเพิ่นเดินดีดีค่ะ ลาวพัฒนากับพอไปพอมาคือบ้านคือเมืองเพิ่นเนาะ สำหรับลาวพัฒนาของวันนี้ค่ะ เซียนอุดรให้วิ่ง 9 กับ 6 ค่ะ วิ่ง 9 กับ 6 เลขติด 9 กับ 6 มี 1 2 4 5 ค่ะ จับคู่ค่ะ มีทั้งหมด 8 คู่ด้วยกัน ไปกลับบนและล่างด้วยนะคะ คุณผู้ชม มี 19 61 29 62 49 64 59 แล้วก็ 65 ค่ะ เอาค่ะ แคปหน้าจอค่ะ คุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาของเพิ่นหลุดไปค่ะ ไม่เข้าเนาะ โอ้ย ขออภัยเด้อค่ะ คุณผู้ชม รถขี่แฮงๆ ในซอย ค่ะ คุณผู้ชม ของอาจารย์ต้อยค่ะ ของอาจารย์ต้อยคนบ้าหวย ของอาจารย์ต้อยงวดที่ผ่านมาเข้าชุดวินค่ะ คุณผู้ชม 42 ค่ะ แล้วก็ 7 เข้าตัววิ่งค่ะ 724 77 42 277 เข้า 24 ค่ะ 7 เข้าตัววิ่ง งวดนี้ค่ะ คุณผู้ชมให้ 7 มาอีกแล้วค่ะ 7 กับ 8 ค่ะ คุณผู้ชม เป็นตัววิ่งบนล่างค่ะ เลขติด 1 2 และ 3 ค่ะ ชุดวิน 1 2 3 7 8 ค่ะ คุณผู้ชม เอาค่ะ จับคู่มีสามคู่นำกันค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าเพิ่นไปกลับให้พร้อม บนและล่างด้วยนะคะ มี 27 72 18 81 38 83 ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นกลับมาให้พร้อมเรียบร้อยเลยค่ะ เอาแคปหน้าจอนะคะ จินตนาค่ะ ขอขอบพระคุณมากๆ ค่ะ อาจารย์ต้อยนะคะ เพิ่นให้มาชุดวินอีหยังอีกล่ะค่ะ คุณผู้ชม อันหนึ่ง 31 งวดอีหยังนี่ล่ะ จินตนาก็เลยโทรไปถามเพิ่น เพิ่นบ่รับสายค่ะ คุณผู้ชม มันดึกแล้วเนาะ โทรไปตอน 3 ทุ่ม เพิ่นบ่รับสายนะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ คุณผู้ชม ก็ให้ดูเท่าที่มีนะคะ ให้ดูเท่าที่เข้าใจ จินตนาบ่เข้าใจ จินตนาก็เลยบ่เขียนลงนะคะ แล้วก็ของคนสารคามนะคะ ของคนสารคามค่ะ คุณผู้ชม คนสารคามงวดที่ผ่านมาค่ะ เพิ่นให้วิ่ง 2 ค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นให้มาสองเทื่อ เทื่อแรกเพิ่นให้วิ่ง 1 เนาะค่ะ อาจจะเป็น 1 ไอ้พวกนี้นะคะ แต่ทีนี้เพิ่นก็แก้ตัวเลขค่ะ คุณผู้ชม ให้มันน้อยลง เพิ่นก็เลยให้มารอบที่ 2 วิ่ง 2 ค่ะ จินตนาเขียน 1 ให้เนาะค่ะ มี FC เพิ่นเข้าใจว่า เออ เบิ่งช่องอื่นคือเป็น 2 เบิ่งของจินตนาคือเป็น 1 ขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ แล้วก็ขออภัยขอโทษเจ้าของแนวทางเนาะค่ะเนาะ พ่อคนสารคามค่ะ งวดนี้ค่ะ คุณผู้ชม ให้ 9 อย่างเดียว วิ่ง 9 ตัวเดียวค่ะคุณผู้ชม เพิ่นว่าตัววิ่งบ่สำคัญ ตัวจับคู่สำคัญมาสั่นค่ะคุณผู้ชม ให้มาค่ะ 83 84 85 93 94 95 ค่ะ มื้อนั้นค่ะคุณผู้ชม งวดแรกเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้มาของอาทิตย์ที่แล้วค่ะ เพิ่นโทรมาหาจินตนา จินตนาก็เลยบอกว่า ถ้างั้นเอาลาวพัฒนาของพ่อเขาดีบ่ เพิ่นเลยว่า ไปเลยค่ะ 83 84 85 จินตนาก็เลยจัดไปค่ะคุณผู้ชม ได้ 85 อยู่ค่ะ 10 บาท แล้วก็วันต่อมาค่ะคุณผู้ชม ของคนสารคามให้นะคะ พอต่อมาเพิ่นก็ให้วิ่ง 7 ค่ะคุณผู้ชม วิ่ง 7 แล้วก็เข้า เอ๊ะ มีอีกอันหนึ่งอยู่ค่ะคุณผู้ชม เข้าหยังเนาะมื้อนั้น วันที่เท่าใดเนาะให้มานะ เข้าอยู่ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็วันที่ 27 นี่แหละ 27 27 เข้าอยู่ค่ะนะคะ แล้วก็ 29 แล้วก็ 31 ค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะ แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม เพิ่นให้รอง 26 กับ 27 เด้อค่ะคุณผู้ชม เป็นตัวรอง จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ คนสารคามนะคะ ขอให้คุณพ่อมีสุขภาพดีแข็งแรงนะคะ แล้วก็ให้แนวทางที่แม่นๆ ฝากคุณผู้ชมอีกนะคะ หวังว่างวดนี้คงจะเข้าอีกนะคะ แล้วก็ของอาจารย์ต้อยค่ะ ตรงกันบ่ค่ะคุณผู้ชม เห็น 83 ตรงกันอยู่ค่ะ 83 นั่นนะ 27 ก็มาตรงกันอีกค่ะคุณผู้ชม 27 นะ นี่ค่ะ 27 นะคะ นี่ เอา แล้วก็ของเซียนอุดรตรงไหม ของเซียนอุดรไม่ตรงค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าตรงกับของคนสารคาม 59 นะคะ 49 ค่ะ แล้วก็ 62 26 ค่ะคุณผู้ชม 83 บ่มี เอา ขอให้คุณผู้ชมโชคดีทุกคนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับจินตนานำแน่ค่ะคุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ